สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะเฮาสองสาวเนาะจะมาเปิดภาพที่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากสำหรับคุณย่าของน้องไอสกุณาพร
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าย่าคนนี้ก็คือคนที่เลี้ยงดูอายมาตั้งแต่เล็กจนโตเรียกได้ว่าเป็นแม่
ค่ะ ค่ะ อืม
เออน้องอายเอิ้นว่าแม่เลยก็ว่าได้
แม่นค่ะแล้วคือมาจอบเบิงหลานมาจอบเบิงหลานอยู่หลังฮ้านเป็นโมเมนต์ที่โอ้ยพี่น้องคะเฮาเป็น FC เฮาก็ได้เห็นภาพนี้ก็โอ้ยเอ็นดูมาก
เป็นช่วงที่น้องน่ะแบบ FC เอาอันติบนำใจยังมาให้อยู่หน้าเวทีแล้วก็มายืนเออเบิ่งหลานน่าจะแบบภูมิใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภูมิใจในตัวหลานคนนี้เพราะว่าเราเห็นแค่ภาพก็รู้สึกได้นะคะว่าน่าจะเกิดจากความภูมิใจ
อืม อืม ใช่กว่าจะมีวันนี้เนาะ
อืม แล้วใครจะคิดแล้วว่าเด็กเด็กหน่อยแบกปูนก่อสร้างอะไรพี่น้องสิมาอยู่เทิงเวทีแล้วคนนับร้อยมารุมมาตุ่มขนาดนี้
เออ อืม แม่นแล้วคนต่างเอ็นดูในโตเด็กน้อยผู้นี้แห้งนี่ค่ะต้องขอบคุณจากเพจนกพงศกรแฟนคลับนะคะที่ได้ถ่ายนี่แหละที่พี่น้องคะเป็นรูปที่โอ้โหหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายโมเมนต์มากๆเลย
เออ นี่ค่ะเป็นนี่คุณย่านะคะคุณย่าแล้วก็แดงๆนี่ก็คือเป็นชุดน้องอาอายสกุณาพรนี่เป็นยายสาเนี่ยจะเป็นบอสเอ
นี่ค่ะ อืม อืม อื
อ
มเป็นโอ้โหเพิ่นบอกว่าแคปชั่นโพสต์เนาะบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือคนเป็นย่าเป็นยาที่ต้องเรียกว่าแม่คอยยืนมองอีหลาตลอด
อืม อืม
เหนือสิ่งอื่นใดเนาะคนที่เป็นย่าเนาะก็
ที่น้องเรียกว่าแม่เพราะว่าน้องกับกะคือพี่น้องรู้แหละว่าครอบครัวน้องก็แยกทางกัน
คอยอืม ค่ะ
คนที่อยู่กับน้องก็คือย่าที่คอยดูแลคอยประคบประหงมคอย
อืม
เราต้องบอกว่าย่าเนี่ยสอนดีอีหลี
แม่นแม่นค่ะ
เออ
เออย่า
สอนดี
ใช่เหมือนกับน้องก็ซึมซับไปในตัวซ้อนนั้นซ้อนนี้เด็กน้อยนะพี่น้องเนาะเด็กน้อยนี่แหละวัยกำลังเติบโตวัยกำลังแบบ
แม่น กำลังเรียนรู้ใช่แล้ว
อยากรู้อยากเห็นเออ
คันตั้งผู้อื่นคือว่าแหละคันอายุส่ำนี้ไปแล่นเล่นนำหมู่นำพวกแต่น้องก็ต้องปลีกเวลานะคะมาเฮ็ดงานแล้วก็ใช้เวลากลางวันแทนกลางคืนโอ้ยเห็นใจมากๆ
อืม อืม ค่ะแล้วคือแฟนคลับนี่
แห่คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะแฟนคลับก็คือเห็นแล้วก็ซาบซึ้งแบบน่ารักมากๆเลยเนี่ยความภูมิใจของย่าเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยสั่งสอนให้มีการอบรมอย่างดีจนอีหลาเป็นเด็กน้อยที่หูจักความนะคะยิ่งได้มาเจอพ่อจ๋าคู่บุญยิ่งส่งเสริมให้อีหลากลายเป็นเทพธิดาน้อยๆของทุกคนปลื้มใจแทนค่ะเป็นที่น่าภูมิใจนะคะที่ย่าส่งหลานสาวให้พ่อให้แม่
อืม ค่ะ อืม
FC ทุกๆคนได้เห็นมีความสุขให้อีหลาพาพ่อจ๋าโด่งดังทุกวันนี้มีงานไหลมาเทมานะคะเหมือนดังสายน้ำขอให้รวยๆปังๆเสียงวิหกทั้งรถแห่ทั้งหมอลำซิ่งขอให้เจริญเจริญค่ะ
อื ม ค่ะโอ้
โอ้นี่แหละก็แบบ
เพิ่นเว้าดีเนาะทาง FC ค่ะ
เพื่อนเบาดี FC เบาดีก่อนนี่ย่าล้ำภูมิใจหลานน้อยที่มีคนรักคนเมตตา มีพ่อจ๋าพ่อนกเนาะเขาแบบเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้สวยงาม
อืม
เห็นภาพแล้วคือน้ำตาไหลส่วนมากกระบอกแบบนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
เห็นภาพแล้วน้ำตาไหล
แม่น
มันหนึ่งภาพล้านความหมาย
ใช่เออแม่นแม่นแม่นค่ะ
เออ แมนค่ะ กับว่ายาภูมิใจในตัวหลานนั่นแหละเห็นแล้วก็แบบความภาคภูมิใจภูมิใจน้ำยาได้เนาะเพิ่นว่าจังซี่
อืม อืม
โอ
เลี้ยงมาแต่น้อยๆเนาะได้มาเห็นความสำเร็จข่
้ ใช
องเด็กน้อย แค่อายุแค่ส่ำนี้แล้ว
แต่ย่าน่ารักนะแบบเมื่อนั้นที่ไปน่ะ
อืม
เห็นย่าบอกว่าจำสาวสีได้จำแบบคนเฮ็ดข่าวน้องอายได้
อืม
ก็มาทักทายมาเว้านำ
ค่ะ
โอ้ย่าน่ารักนะคะย่าน้องอายน่ะแล้ว หลานก็คือนอนยามใดถ้านอนยามหลานยามนั้น
ค่ะ
แม่น
อืมมื้อนั้นเราไปเห็นอาอายเนาะก็แกะผมพี่น้องคะแกะผมเออค่ะเพราะว่าหลานจะไปสอบ
เออ แก้ผมให้หลาน เออ
เออก็
ยังไงก็คือเป็นความภูมิใจของย่านั่นแหละที่คอยเฝ้าสอนหลานอบรมอย่างดี จนอีหลาเป็นเด็กที่แบบรู้ความเรียบร้อยน่ารัก แล้วมาเจอพ่อนกก็เหมือนแบบนี้แหละ เป็นคู่บุญบอกคือกันเลย FC ปันเตรียมกันมาก
อืม เป็นคู่บุญ
พูดเหมือนกันเลย
ค่ะ
ย่าแบบคงภาคภูมิใจในตัวหลานแหละถึงแบบนี้ โอ้ยบอกคำเดียวกันเลยพี่น้อง
อืม เออแม่นๆแฟนคลับคือแบบโอ้ภูมิใจในตัวมาก
ภูมิใจแทนอีหลี
บอกถึงว่ามันก็อาจจะเป็นบุญเป็น ตั้ง
วาสนาของน้องนั่นแหละ
ตั้งแต่แต่กี้แหล้วพี่น้องคะเพราะว่าเอ้าอยู่ซื่อบ่รู้จักกันอิหยังเลยเดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาเป็นลูกบุญธรรมเดี๋ยวพ้อกันน่ะ
แม่นค่ะ วาสนานำพามาพ้อกันคือว่าครูบุญนั่นแหละ
เออแม่นๆค่ะ
คือ FC ว่าหั่นล่ะแต่ว่า
แม่นพรหมลิขิตเนาะได้มาเจอค่ะ
พรหมลิขิต แล้วมาดังเปรี้ยงปังพลิกเสียงวิหคพลิกสุอย่างเฮ็ดรถแห่กับปังเฮ็ดหมอลำซิ่งทันได้เปิดฮอตวงแต่ก็ปังแล้ว
อืม แม่น อืม ค่ะ
เนี่ยมีฮอดค่ายพงค่ะพี่โอ้ย
โอ้พี่น้องคะ
อยากเว้าเยอะแยะสำหรับเสียงวิหคในตอนนี้
อืม คือว่าบูมมากๆเลย
บูม แล้วก็นี่แหละ เพราะไม่อยากบอกว่าเพราะอายคนเดียว เพราะว่าอายก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม ใช่เป็นครอบครัวอืม
ที่ทำให้วงมาเป็นแบบนี้ได้แต่กับทุกคนในวงนั่นแหละพี่น้อง
แม่นค่ะ
เออกะ
เพิ่นก็ ช่วยผลักดันกันเนาะทางไอ้ทีมงานเพิ่นก็
แมน คือจังหวะแหละแบบ
เออ
FC ฮักอายแล้วก็ต้องฮักทุกคนในวงนำค่ะเออบอลนกก็เคยออกมาบอกคำนี้คือกัน
ค่ะ แม่น
เป็นจังได
แต่ที่ไหนแต่ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณบอสนกเนาะที่ได้แบบ พาเด็กน้อยคนนี้เข้ามาในวงเออได้มารับได้มา
อืม
ฝึกฝนอีหล่าจนมาฮอดซุมื้อนี้ต่างมี FC หลายพันหลายหมื่นหลายแสนคน
ไม่อยากให้พี่น้องเบิ่งอีก
โอ้ย แม่นพี่น้องคะ
เบิ่งหลายรอบแล้วคือ
มันเหมือนแบบเฮ็ดเป็นเพลงเฮ็ดเป็นหนังเลยเดะแบบย่าที่คอยเลี้ยงดูเลี้ยงส่งเสริม
มัน สตอรี่ชีวิตเอาง่ายๆสร้าง
เออ
story ชีวิตของน้องอายมัน บ่คือเด็กน้อยทั่วไป ที่บันคือว่าบางคนน่ะมาออดิชั่นคือบ่ดังคือน้อง
อืม
จั่งซั้นจั่งซี้ ด้วย story ชีวิตด้วยแหละ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
สำคัญสำคัญมากค่ะ
เออ และไม่ใช่ว่า คุณต้องจนต้องไม่มีแหละเข้าใจอยู่แต่น้องอ่ะทั้งไม่มีทั้งสู้ชีวิตแล้วก็ทั้งน้ำเสียงดีนิสัยดีน่ารักแล้วก็น่าแบบน่าฟูมฟากจนเห็นให้
อืม อืม อืม
FC นะฮักขนาดนี้
แม่น
หลายๆอย่างร่วมกัน
ค่ะแล้วน้ำเสียงเอาพี่น้อง
เออ
น้ำเสียงของเด็กขนาดนี้เออปกติเสียงร้องเสียงเว้าเสียงแบบ
อืม เสียงล่ำ
เออนี่แหละก็คืออ๊ะอายได้ทุกสไตล์เลยทุกแนวเลย
ค่ะ แมนค่ะนี่แหละวันนี้ก็มาพูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของคุณย่าที่
เออ ใช่ค่ะ
ภูมิใจในตัวหลานน้อยคนนี้ เบื้องหลังเบื้องลึกที่หลายๆคนอาจจะยังบ่เห็นเราก็มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ
แม่น ค่ะแต่ส่วนมากเพิ่นก็หลายคน
หลายคนเห็นแล้ว
เห็นแล้วแต่ก็มันก็สิมีแม่ๆลางคนแม่นค่ะเราก็อยากมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะถึงภาพโมเมนต์ที่สุดแสนจะน่ารักมากๆเลยดูก็ไม่เบื่อเออเป็นภาพที่ล้านความหมายมากๆสำหรับ
มีคนบ่เห็นแน่จังหน่อย ค่ะ
ย่าลำดวนกับน้องอายสกุณาพรนั่นเองพี่น้องคะนี่แหละเราก็มีข่าวคราวเรื่องเล่า
ค่ะ
ถึงความน่ารักของหมอลองหมอลำของเสียงวิหคบอกสู่พี่น้องฟังเพลงซำนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสองสาวค่ะพี่น้องคะทั้ง
ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เฮานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตามเฮามาให้กำลังใจเฮามาเรื่อยๆตั้งแต่มื้อแรกที่อายเข้ามาจนฮอดมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดข่าวอายไปเป็นร้อยๆข่าวค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม ค่ะจะได้ทำกสินี้แหละเหมือนกับ support อีกทางหนึ่งให้น้องเออแล้วยิ่ง support
ซัพพอร์ตน้องอีกทางหนึ่งว่าไงซะ
แมนยิ่ง support น้องก็ยิ่งแบบมีคนรู้จักเยอะมีคนให้การตอบรับหลาย
เออ บางคนอ่ะ ไม่รู้จักอายก็แบบเอ้ยอายเป็นใครเห็นคนเอามาทำข่าวเยอะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราสองคนทำ
อืม ค่ะ ใช่
ก็อยากรู้ว่าน้องเป็นใครนี่ก็เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเข้าไปติดตามตัว
อืม
น้องคนนี้
ค่ะ
เออค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเนาะพี่น้องคะขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้
ค่ะ
ไปก่อนค่ะ